เยลลี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องบอกว่าเยลลี่อะไรคะเข้าใจไหม
เข้าใจ
เฮ้ยอ้าวแล้วขาหายไปไหนอะถ้าเกิดไม่เย็นนะเอาน้ำเย็นสาดเลยนี่นี่นี่เย็นแล้วยังโอ้
เอ้ยป้ากวงป้ากวง
นี่น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
ป้ากวงทำอะไรป้ากวงเป็นบ้าแล้วไง
เร็วเร็ว อุ้ย
เฮ้ย
อือนัชชานี่เป็นอะไรหน้าตาบึ้งตึงดูหงุดหงิดมากเลยเป็นอะไรมา
ไปทะเลาะกับพี่โชคมา
โอ้ยทะเลาะกับพี่โชคมาแล้วไม่ต้องพูดรุนแรงเนี้ยคะขาไม่มีเลยนี่ใจเย็นๆแล้วเล่าให้ป้ากวางฟังสิทะเลาะเรื่องอะไร
พี่โชคอะแย่งของเล่นหนูไปแล้วพี่โชคก็บอกว่าของเล่นหนูเป็นของเล่นพี่โชคทั้งหมด
เฮ้ยทำไมพี่โชคพูดอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้
แล้วหนูได้แบ่งให้พี่โชคหรือเปล่า
แบ่ง
หรอหนูก็บอกพี่โชคดีๆสิว่าของเล่นก็คือต้องแบ่งกัน
หนูบอกแล้วเขาก็ไม่ฟัง
นัชชาเวลาพูดกับป้ากวางมีค้าขาด้วยนะรู้เปล่า
ไม่
เฮ้ยทำไมเล่าโอ้แสดงว่าลมเสียหงุดหงิดอยู่หรอ
ขณะหนูนั่งดูโทรศัพท์อยู่พี่โชคก็มาแทรกดูเลย
เอางี้ละกันหงุดหงิดอารมณ์เสียแบบเนี้ยป้ากวางมีเยลลี่เย็นๆให้กินนะจะกินไหม
กิน
อืมพูดเพราะสิ
แบบไหนเอามาดูหน่อย
โอ้โหพูดเพราะเลยพี่ชาพูดเพราะๆนะคะ เยลลี่ผลไม้น่ากินไหม
น่ากิน
นัชชาต้องพูดมีค้าขาด้วยสิ
ไม่
เฮ้ยไม่ได้ละถ้าอย่างนั้นนะปล่อยเลยป้ากวางไม่ให้กินแล้วอุ้ยไม่
ไม่ไป
ไม่เอานัชชา ไม่ได้แล้ว
เอ้ย เอามา
อย่างเงี้ยไม่ให้กินแล้วเพราะว่าพูดไม่เพราะป้ากวางไม่ชอบ
อืม
เฮ้ยนัชชานี่ไม่ไหวเลยอ่ะพูดจาไม่เพราะเลย แบบนี้ ถามอากูดีกว่าวิธีดัดนิสัยเด็กพูดไม่เพราะทำยังไงดีนี่ไงนี่ไงโอ้ยมีตั้งหลายข้อข้อแรกเขาบอกว่า เด็กที่อารมณ์ร้อนจะมีผลกับการพูดเพราะ อุ้ย จริงด้วยเพราะว่านัชชาเนี่ยเพิ่งทะเลาะกับพี่โชคมานี่นามีหน้าอารมณ์เสียอารมณ์ร้อนก็เลยพูดจากกระโชกโฮกฮากไม่มีหางเสียง เขาบอกว่าหากลูกเป็นคนที่อารมณ์ร้อนฉุนเฉียวเอาแต่ใจรับรองว่าจะจัดการให้พูดเพราะนั้นยากมากเริ่มต้นเลยเราจะต้องทำให้เขาอารมณ์เย็นก่อนหัดให้ใจเย็นหัดให้รู้จักแบ่งปันอ่าได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะป้ากวางรู้ว่าหนูทะเลาะกับพี่โชคมาก็เลยอารมณ์ร้อนหัวร้อนใช่ไหมเดี๋ยวนะจ๊ะใจเย็นๆก่อนนะอ่ะเมื่อยตรงไหนป้ากวางนวดให้ฮะอารมณ์ดียังร้อนไหมร้อนไหมเออบางทีอากาศมันร้อนนะเออร้อนร้อนเออเย็นยังเย็นยัง
ฮะ ใช่ ร้อน เย็นแล้ว
อ๋อรู้แล้วต้องกินน้ำให้เย็นใจด้วยรอแป๊บหนึ่งนี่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 แก้วก็น่ารักเห็นไหมแก้วเป็นลายการ์ตูนเนี่ยอ่ะกินน้ำเย็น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 อ่ะกิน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 อันไงอ่าเย็นนะยังเย็นนะยังโอ้ป้ากวางปรับแอร์ปรับแอร์ให้เย็นเจี๊ยบเลยเดี๋ยวกดแอร์ก่อนนี่หูแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะอย่างกับหิมะเลยเย็นแล้วยัง
เย็นแล้ว เย็นแล แล้ว
เออถ้าเย็นแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเวลาเราอารมณ์เย็นแล้วเราก็ต้องพูดเพราะๆอย่างเช่นเวลาถามเมื่อกี้เนี่ยเยลลี่กินไหมก็ต้องบอกว่ากินค่ะแล้วก็ถามว่าเยลลี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องบอกว่าเยลลี่อะไรคะเข้าใจไหม
เข้าใจ
เฮ้ยอ้าวแล้วค่ะหายไปไหนเข้าใจไหมก็ต้องเข้าใจ ค่ะอย่างเงี้ย
ไม่
ทำไมอ่ะ ก็ก็อารมณ์เย็นแล้วไม่ใช่หรอ
A few moments later.
ตกลงอารมณ์เย็นหรือยังอ่ะ
ยัง
ยังเหรอทำไมอะคะ
ต้องกินเยลลี่ให้อารมณ์เย็นใจก่อน
อ๋อ
เอามาตั้งนานยังไม่ได้กินเลย
เออจริงด้วยจริงด้วยอ่ะกินเยลลี่ให้เย็นใจก่อนนะอ่ะจะได้อารมณ์เย็นอ่ะเอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้มันแข็งนี่มันแข็งเราต้องนั่งนิ่มๆอ่ะลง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 เดี๋ยวเขาก็เอาเก้าอี้นิ่มๆมาให้หนูนั่งจะได้อารมณ์ดีอ่ะนั่งนั่งนั่งโอ้นี่นิ่ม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 อ่ะนิ่มอ่ะโอ้โหอ่ะกินเลยกินเลยเยลลี่เยลลี่ กินเยลลี่มีผลไม้อะไรบ้างเอ่ย
มีองุ่น
องุ่นค่ะ
มันไม่ใช่องุ่นค่ะ มันคือองุ่น
เออ หืมนัชชาแล้วอันนี้อะไรสีส้มเนี่ยสีส้ม
ส้ม
ส้มค่ะ
มันไม่ใช่ส้มค่ะ ถ้าส้มค่ะมันต้องถือมีด
โอ๊ยหืมทำไมควรอย่างนี้นี่อ่ะอ่ะอ่ะสีแดงนี่อะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอร์เลอร์อะไรล่ะสตรอเบอรี่ค่ะ
มันไม่ใช่สตรอเบอรี่ค่ะ มันคือสตรอเบอรี่
นัชชาทำไมกวนแบบนี้นี่นี่เอาใจสารพัดให้กินน้ำเย็นพัดเปิดแอร์ให้นั่งนิ่มๆแล้วยังไม่ใจเย็นอีกเหรอทำไมถึงไม่พูดเพราะๆสักทีล่ะ
เพราะมันยังไม่ได้กินไง
อ่ะก็ก็กินสิ อะไรเนี่ยทำสารพัดวิธีแล้วให้อารมณ์เย็นยังไม่เย็นนี่ได้กินเยลลี่เย็นๆแล้วเย็นแล้วยัง
ยัง
อุ้ยทำไงดีเนี่ยอ๋อรู้แล้วถ้าเกิดไม่เย็นนะเอาน้ำเย็นสาดเลยนี่นี่นี่น้ำเย็นหืมคราวนี้แหละเย็นใจแน่นอนนัชชา เย็นแล้วยังโอ้
เอ๊ะเรื่อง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 
นี่น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
แม่กวงทำอะไรแม่กวงเป็นบ้าแล้วไง
เร็วเร็ว อุ้ยพูดจ๋าไม่พอยิ่งหนักกว่าเดิมอีกอะไรนี่หูเดี๋ยวเอาน้ำเย็นราดเลยโอ้ยนัชชา
ฮะ
เฮ้ย ทำให้อารมณ์เย็นไม่รู้จะเย็นยังไงแล้วยังไม่ได้ผลอีก ดูข้อต่อไปดีกว่าพฤติกรรมเลียนแบบเด็กในวัยนี้เป็นวัยที่กำลังช่างสังเกตและจดจำหากคนรอบข้างพูดจาเพราะๆลูกน้อยก็จะพูดเพราะตามไปด้วยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะต้องพูดเพราะใส่นัชชากรอกหูกรอกหูกรอกหูนัชชาจะได้พูดเพราะตามเรา นัชชาคะ นัชชานัชชาคะมานั่งตรงนี้เลยค่ะนั่งตรงนี้นะคะนัชชานัชชาคะเล่าเรื่องที่โรงเรียนให้ป้ากวางฟังหน่อยได้ไหมคะว่าที่โรงเรียนเนี่ยเล่นอะไรกับเพื่อนเหรอคะ
ป้ากวางป้ากวางคะ
คะคะคะ
ที่โรงเรียนหนูสนุกมากเลยค่ะเมื่อวาน
เหรอคะ
ตอนหนูนอนมาคุณครูใจดีมากเลยค่ะให้เด็กๆกินขนมด้วยค่ะ
คุณครู ว้า
ใช่ค่ะ
วแล้วนัชชากินไปกี่ชิ้นเนี่ย
ทำไมป้ากวางไม่พูดคะล่ะคะ
โอ้โอ้โอ้หนูกินไปกี่ชิ้นคะ
หนูได้จุ๊บไปจุ๊บสองอันค่ะ
จุ๊บเลยเหรอ
แล้วหนูก็กินเยเล่ไปหนึ่งอันค่ะ
โอ้โหนัชชาพูดค้าขาทุกคำเลยเก่งมากๆเลยอย่างนี้นะคะป้ากวางจะให้รางวัลหนูดีไหมคะ
ดีค่ะ
นี่ป้ากวางอยากทำอะไรดู TikTok ใช่ไหมป้ากวางรู้อยากเล่นโทรศัพท์ป้ากวางจะให้เล่นโทรศัพท์นะคะเป็นเวลาสิบนาทีเลยดีไหมคะ
ใช่ ค่ะ ดีค่ะ
สิบนาทีเท่านั้นนะคะเดี๋ยวป้ากวางจะจับเวลาเดี๋ยวป้ากวางจะไปทำธุระเดี๋ยวกลับมาสิบนาทีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเก่งมากเลยค่ะ แหม่มันง่ายอย่างนี้นี่เองแค่เราพูดเป็นตัวอย่างค่าค่าขาขาเด็กก็พูดตามละ พูดใหญ่เลย
A few moments later.
หุยสิบนาทีแล้วนี่นาเดี๋ยวจะดู TikTok นานเกิน ไปเอาโทรศัพท์คืนดีกว่า นัชชาคะ สิบนาทีแล้วสิบนาทีนัชชาคะนัชชา
ตลกจังเลยคลิปเนี้ย
นัชชาคะ
อะไรมากวาง
นัชชาทำไมขาขาหายไปล่ะคะ
คนใน TikTok ไม่เห็นจะมีใครพูดค้าขาเลย
อุ๊ยหือพลาดแล้วเชียวไม่ได้ดู TikTok เลยดู TikTok ไม่เคยพูดค้าขาก็เลยไปทำตามเหรอหืมนัชชานี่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 เอางี้แล้วพี่โชคล่ะพี่โชคอ่ะพูดเพราะพูดค้าขากับหนูหรือเปล่าคะ
ไม่
เออพี่โชคเป็นผู้ชายนี่ค่ะจะไม่พูดโหแล้วอย่างนี้จะไปบังคับคนทั้งโลกให้พูดค้าขาเออทั้งแบบว่า TikTok สื่อต่างๆเออพูดค้าขากับหนูได้ยังไงอ่ะไม่รู้แหละยังไงก็ตามอ่ะไม่ให้ดู TikTok แล้วนะไม่ให้ดู TikTok แล้วนะไม่ให้ดูแล้วเออเออไม่ได้นี่ห้ามดูแล้วดูไม่ได้แล้วค่ะดูแล้วหนูเป็นอย่างเงี้ยดูเอาไม่ยอมพูดค้าขาไม่ให้ดูแล้วค่ะ โอ้ย เหนื่อยใจจริงๆเลยอ่ะนัชชาไม่เกลียนแบบนี้เนี่ยเย็นไม่ไหวจริงๆนะ เฮ้ยอากูมีวิธีอื่นอีกไหมเนี่ย เขาบอกว่า บางทีเด็กพูดจาไม่สุภาพเพราะพูดตามเพื่อนสาเหตุแบบนี้เราสามารถแก้ไขได้เพียงเราต้องค่อยๆทำความเข้าใจกับลูกว่าการพูดไม่สุภาพตามเพื่อนแบบนี้เป็นสิ่งไม่ดีไม่น่ารักไม่ควรทำทำความเข้าใจอีกแล้วเหรอ อืมจะเข้าใจไหมเนี่ยนะจ๊ะเอาอะวิธีสุดท้ายแล้วไหนๆก็ไหนๆต้องทำความเข้าใจให้ได้เลย นัชชาคะนี่เพื่อนๆหนูเนี่ยมีใครพูดเพราะๆคะคะขาขาบ้างไหมคะ
No ไม่ม
No
ี
No ไม่มีชาแล้วเวลาเพื่อนที่โรงเรียนอ่ะเขาพูดไม่คะไม่ขาแล้วแล้วหนูชอบเหรอ
ชอบมากเลย มันเท่ที่สุดในโลกเลย
โอ้ยมันจะเท่ได้ยังไงล่ะคะนี่มันไม่เท่หรอกมันไม่น่ารักเวลาคนที่พูดคะขาแบบป้ากวางอย่างเงี้ยค่ะมันจะน่ารักนะคะ
ที่ป้ากวางพูดค้าขาไม่เห็นจะน่ารักเลย
เฮ้ยป้ากวางไม่น่ารักอืมก็ป้ากวางแก่แล้วไงคะมันจะไปน่ารักไงป้ากวางหมายถึงเด็กๆไงเด็กๆแบบหนูไงคะอุ้ยทำไมกวนอย่างนี้อ่ะ
หนูพูดไม่เห็นจะน่ารักเลย
โอ้ยไม่รู้แหละนัชชานัชชาเอางี้ละกัน อธิบายก็เหนื่อยนัชชาห้ามพูดตามเพื่อนเพื่อนพูดไม่เพราะห้ามพูดตามเข้าใจไหม
หนูไม่ได้พูดตามเพื่อน เพื่อนทุกคนพูดตามหนู
เออเดี๋ยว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 นะเพื่อนทุกคนพูดตามหนู แปลว่าเพื่อนที่ไม่พูดค้าขาเนี่ยเขาทำตามนัชชาเหรอ
ใช่
เออนี่เธอเป็นตัวแม่แห่งการพูดไม่เพราะเหรอคะ ไอ้จุงพูดล้ออีกนัชชาประกวางไม่ไหวแล้วนะโอ๊ยขอไปกินยาแก้ปวดหัวก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ๊ย
ไม่ให้ไม่ให้ไป
โอ๊ยไม่เอาไปแล้ว
ไม่ให้ไป กลับมาก่อน
ไม่
อันนี้เป็นแค่ละครนะคะ
อ่ะจบไปแล้วนะคะกับละครเรื่องนัชชาพูดไม่เพราะก็จริงๆแล้วก็มีคนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีคนคอมเมนต์เยอะว่าหนูพูดไม่เพราะไม่มีหางเสียงแต่หลังๆเนี่ยก็พูดเพราะขึ้นก็มีคนชมนะเวลาหนูพูดเพราะ
ป้ากวางขาถ่ายอีคลิปที่สองเหรอคะ
ค่ะ เออเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปอีกใช่เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิเราคุยเรื่องพูดเพราะกันก่อน
ค่ะ
เวลาที่หนูพูดเพราะแล้วมีคนชมว่าอุ้ยนัชชาน่ารักจังเลยพูดเพราะหนูชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เห็นไหมฉะนั้นเราก็ต้องพูดเพราะๆแต่ว่าบางทีอ่ะเป็นเด็กหรือว่าอยู่ในบ้านอ่ะมันก็มีการเผลอเลอกันบ้างนะเราก็พูดไม่มีหางเสียงพูดเฉยๆเพราะเรากันเองกันมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเราแบบว่ารู้ตัวหรือว่าแบบว่าจำได้เราก็จะพูดคะขาตลอดทางบ้านก็จะพยายามพูดคะขากับหนูใช่ไหมแล้วพี่พิมพ์พูดคะขากับหนูไหม
ค่ะ พูด
เออฉะนั้นเราก็คุยกันแบบมีคะขาดีไหมดีค่ะโอเคค่ะงั้นบอกท่านผู้ชมว่าถ้าใครไม่พูดคะขาก็พูดเดี๋ยวหนูจะตั้งใจพูดคะขาต่อไปโอเคไหมคะ
ถ้าใครไม่พูดค้าขาเดี๋ยวหนูจะตั้งใจพูดค้าขาให้ทุกคนพูดค้าขาตามหนูนะคะ
เออดีมากค่ะโอเคงั้นอ่ะปิดคลิปบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะ